ซึ่งบ่อยากอายตอนหอนำผู้บึงกางเกงในสีขาวคือเป็นอายแท้ปึงโอ้ โอ้ละปึง เหนื่อยแล้ว อ๋อ มาดี ผมลองหากรลำ ในโน้ตดูก่อนว่าผมมีกรลำไหม นะ
เข้ามาแล้ว
หมดแล้วสหอบมาแล้วเราจบแล้ว จบแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงทุกท่านครับ
อะไรเรื่องอะไรพูดอะไร
ขอนำท่านเข้าสู่รายการ
รายการ
พาตะลุยครับ
นี่ไง ยืนเหลียวมองสองลางสมัครยางงามน้ำเห็นปั่นจะเป็นต่อแสงแปลงไม้สายหยองป่านนี้ต้องทาง
มีไม่รู้ก่อนลำก่อนนี้ก็ได้
นางงามบ่กำเกิงเบิดทุกส่วนจะงามเลิงเห็นมาหลายเดือนหล่นบ่ปานเจ้าเป่าวานง นี่ละน้องเพิ่นว่าทรงคงปลาไม่น่ากินที่ใจคิดเป็นดินเมาอยากแวะแห้วเงินเจ้า เขาจะนอนนวดเนื้ออยากเมื่อซ้อนว่าแนวไส้ตั้งทอมานำแนวไปเยี่ยวใส่บ่แม่นฉันไปนางนั้นสิดำน้อยยกคนเดียวเป็นบ้าจอยยังอ้อยหวมกับเมียเขาเอาบ่ทอวียอมกินเกี่ยว ยิ่งคนเดียวยังเฮือนเยานี่เฮาบ่พ้นพายโอ้ยเขาไปอ้อยคำหวานโอ้ยเขาไปอ้อยคำหวานอันส่งคาดว่าเอาเอือสิเมื่อปั๊มหอหำหอน โอ้ โอ้ โอ้ย สอหอมาแล้ว คอนเสิร์ตจบแล้ว แบตเหลือเห็ด แบตเหลือเห็ดไปนะ แบตเหลือ6%ครับทุกคน โอ้ย แต่งตัวอามาดแมนวนปานนะรับปึง คุณพ่อครับเราเข้าบ้านไม่ปึง คุณพ่อจะไปตัดผมไม่ปึง